สวัสดีครับ พบกับปราชญ์แม่โจ้พันธุ์ไม้นะครับ อันนี้ก็เมษานะครับ หน้าแล้งนะครับ ปีนี้ก็เจอปัญหาในเรื่องของน้ำไม่เพียงพอนะครับ เรื่องของบ่อน้ำตื้น ตอนนี้บ่อน้ำตื้น 10 เมตรของเรานะครับ น้ำดูดขึ้นมาค่อนข้างที่จะมีน้อยนะครับ ไม่เพียงพอนะครับ แล้วต้นไม้ในแปลงเราก็มีปริมาณที่เยอะนะครับ ขนาดช่วงนี้ยังลดไม้บางตัวลงนะครับ ไม่ทำการผลิต เมษาปีนี้โหดจริงๆนะครับแล้งจัดนะครับ หลายพื้นที่นะครับ ตอนนี้เราเจาะบ่อน้ำตื้นเจาะบาดาลนะครับ หาแหล่งน้ำบางพื้นที่ต้นทุเรียนก็ยอมให้กินต้นตายนะครับ ขุดสระบางช่วงนี้ก็ไม่ทันนะครับ นี่ของผมนะครับ น้ำในบ่อนะครับ
อย่างน้อย5เที่ยว
ตอนนี้นะครับ น้ำเราก็ได้ลดลงไปค่อนข้างที่จะเยอะ นะครับ อันนี้ บ่อที่เราดูดนะครับ หัวกะโหลกนะครับ ห่างจากน้ำตอนนี้ก็ประมาณ 30 เซนเองนะครับ ดังนั้นนะครับ บ่อน้ำตื้นนะครับ ของเรามันก็มีอยู่2บ่อ 1บ่อ แล้วก็บ่อที่2นะครับ แต่ว่า บ่อน้ำตื้นของเราตอนนี้น้ำลดลงไปค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ จากสมมุติว่าแต่ก่อน บ่อลึก 10 เมตรเนี่ยเราดูดน้ำได้ประมาณ7 เมตรถึง 8 เมตร แต่ตอนนี้เราดูดน้ำได้แค่ 4-5 เมตร ปริมาณน้ำเลยไม่เพียงพอ ดังนั้นนะครับ ปัญหาเร่งด่วนที่แก้ก็คือนะครับ ต้อง ซื้อน้ำนะครับ เขาวิ่งนะครับ รถ10 ล้อนะครับ ก็ประมาณ 12,000 นะครับ 12,000 ก็ ที่ตกลงไว้ก็ 2,000 นะครับ ตอนรอบแรกก็จะวิ่งให้สักประมาณ คุยกับคนรถเขาบอกว่า ไม่ต่ำกว่า 5 รถนะครับ ถึงจะเต็มบ่อนี้ นะครับ 5 รถถึงจะเต็มบ่อ เดี๋ยวก็บอกว่าวันนี้วิ่งสัก4ก่อนนะครับ 4 รถก่อนเพื่อให้น้ำมันดันขึ้นมาสักให้เกินครึ่ง แล้วก็จะช่วย บ่อน้ำของเราเองนะครับ 2 บ่อก็พอจะประคับประคองนะครับ ตอนนี้ก็วันที่ 17 เมษายน ก็ประคับประคองรอฝนนะครับ ถ้าไม่มีฝน นะครับ ก็ปัญหาหลักเลย ต้นไม้เราขาดน้ำแน่นอน นะครับ ตอนนี้เราก็ 12,000 ต่อ1เที่ยวนะครับ 12,000 4 เที่ยวก็ 48,000 นะครับ เกือบ 50,000 ตอนนี้ผมทำเอาไว้นะครับ ความกว้างอยู่ที่ประมาณ 15 เมตร ยาว 18 เมตรนะครับ ซอยเป็นบ่อเอาไว้ก็ 6 บ่อ ทำด้วยปูนนะครับ ปัญหานะครับช่วงนี้ก็คือแดดเจอก็คือเนี่ยครับขี้แดด นะครับ จริงๆต้องล้างทำความสะอาดบ้างครับ แต่ว่าไม่มีเวลาเลยนะครับเนี่ย บ่อพวกนี้จะมีแต่ขี้แดด และตะกอนพวกนี้นะครับ จะมีปัญหาเวลาเราเปิดไป รดต้นไม้นะครับ คราบ พวกนี้มันจะไปติด นะครับ เดี๋ยวตัวนี้ผมไม่เคย เดี๋ยวสงสัยรอบนี้ต้องเอาตาข่ายมาห่อนะครับ ต้องห่อตาข่ายครับ ไม่เช่นนั้นพวกนี้ครับฝุ่น เล็กๆที่มันแตกนะครับ มันก็จะไปอยู่บนใบทุเรียนบนใบไม้มันทำให้ต้นไม้นะครับ มีปัญหานะครับ แต่ว่ามีในอัดเข้าใบนะครับ โอเคนะครับ หน้าแล้งปีนี้ นะครับ17 เมษายน 2567 นะครับ ต้องซื้อน้ำนะครับ มาใช้ในกิจการ แปลงต้นไม้นะครับผม นี่นะครับ ก็ ตอนนี้กำลังลงน้ำนะครับ เที่ยวแรกนะครับ เมษาปีนี้โหดจริงๆนะครับ 67เนี่ยครับแล้งนะครับ หลายพื้นที่นะครับ เป็นกำลังใจให้กับทุกพื้นที่นะครับ ของผมก็มีปัญหาเรื่องของบ่อน้ำตื้น2บ่อ10 เมตร ปริมาณน้ำลดน้อยลงนะครับ คือเราสามารถดูดได้แต่ว่าปริมาณน้ำมันไม่เพียงพอกับการออกนะครับ เข้าน้อยกว่าออก ดังนั้นมันจะไม่เพียงพอนะครับ เราเลยต้องเอาน้ำจากส่วนอื่นมาเติมนะครับ ส่วนในบ่อเราก็ดูดเรื่อยๆนะครับ โอเคนะครับฝากติดตาม YouTube ปราชญ์แม่โจ้พันธุ์ไม้ด้วยครับผมครับ สวัสดีครับ